เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ เราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศ ที่ถูกต้อง นะครับ หมายความว่ายังไงครับ ยกตัวอย่างเช่น เหมือนถ่านเนี่ยที่มันติดไฟนะ ต่อให้มันติดไฟมันร้อนแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้ามันอยู่นอกเตานะ สุดท้ายมันก็ดับ แต่วันนี้ ถ่านที่มัน มอดไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในเตาที่มันกำลังคุกรุ่นไปด้วยไฟเนี่ยนะครับ สุดท้ายมันก็จะติดไฟ เพราะเนี่ยมันไม่สำคัญว่าเราคิดได้ไหม เราเป็นคนที่คิดได้หรือเปล่า ไม่สำคัญนะสำคัญคือเราคิดได้นานแค่ไหน เราอยู่ในถูกที่หรือเปล่า นะครับนั้นขั้นตอนแรกอยู่ในบรรยากาศที่ถูกต้องครับ อยู่กับกลุ่มเพื่อนที่มีความขยัน อยู่กับกลุ่มคนที่มีความตั้งใจกับชีวิตนะครับ อยู่กับกลุ่มคนที่เขากำลังสู้ชีวิต นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือพยายามฟังลิงก์หรือฟัง audio book ฟังพอดแคสต์ก็ได้อะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์อ่ะ พยายามรับข้อมูลที่มันเป็นบวกตลอดเวลานะครับ เพราะว่าสมองเรามีเนื้อที่จำกัด ถูกไหมถ้าเราคิดลบเราก็จะไม่มีเนื้อที่สำหรับการคิดบวกเนาะนั้นเรื่องแรกอยู่ในบรรยากาศที่ถูกต้อง เรื่องที่2นะครับ ที่ผมเชื่อว่า ได้ผลนะครับ ก็คือคุณต้องฝันใหญ่อะ คุณต้องเป็นคนที่คิดใหญ่นะครับ ฝันใหญ่ปัญหาเล็ก ฝันเล็กปัญหาใหญ่ บางครั้งเนี่ย คนที่ท้อแท้ง่ายอะผมว่าส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เขาไม่ได้เป็นคนที่ฝันใหญ่มากอะ มันเหมือนเราขี่จักรยานนึกออกไหมฮะ แค่เราออกไปนอกหน้าบ้านเนี่ย เจอกองขี้หมาเล็กนิดเดียวอะ เราก็ต้องหักหลบละถูกไหมแต่ถ้าคุณขับรถถังอ่ะคุณขับรถบรรทุกเนี่ยคุณเจอกองขี้หมาคุณก็เหยียบไปเลยถูกไหม นั้น big dream big dream small problem small dream big problem นะครับ big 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 dream no problem เพราะฉะนั้นฝันให้ใหญ่ นะครับ นี่คือเรื่องที่2วิธีการที่3นะครับ หา reference หาตัวอย่างของคนที่ลำบากกว่าเรายากกว่าเรานะถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยต้นทุนน้อยนะครับ หา reference ของคนที่เขาต้นทุนน้อยกว่าเรา แล้วประสบความสำเร็จ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุน้อยประสบการณ์น้อยจะประสบความสำเร็จได้ไหมหา reference ของคนที่อายุน้อยเหมือนเรา หรืออายุน้อยกว่าเราด้วยซ้ำเนี่ย แล้วประสบความสำเร็จ เนาะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่Connection ไม่ดีเลยนะครับ หาคนที่เขาไม่มี connection เลยแล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ คือมันมีตัวอย่างแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เราแค่ต้องหา reference ของความสำเร็จแค่นั้นเอง หา reference ที่มันเข้าข้างความสำเร็จอะ ไม่ใช่ reference ที่มันเข้าข้างความล้มเหลวโอเคไหมครับ นี่คือเรื่องที่3นะครับ เวลาคุณเจอ reference แบบนี้คุณก็จะรู้สึกมีกำลังใจ เรื่องที่4นะครับ ทำงานพื้นฐานตลอดเวลานะครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้เราเป็นคนที่มีงานพื้นฐานตลอดเวลา เพราะ คนที่มีงานพื้นฐานตลอดเวลา คือคนที่มีความหวัง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับ บางท่านเนี่ยนะครับ ที่ท้อเนี่ยมักจะเป็นคนที่ทำงานน้อยกว่า คนที่ เจอปัญหาเยอะนึกออกไหมฮะคือคนที่ทำงานเยอะเนี่ยแน่นอนครับก็ต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอคำปฏิเสธเยอะกว่าคนที่ทำงานน้อยอยู่แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเจอปัญหามากกว่าแต่ไม่ท้อ เนี่ยที่คนบางทีไม่ได้เจออะไรมากเนี่ยแต่กลับท้อละเพราะอะไรครับเพราะมันต่างกันที่ ความหวังนี่แหละคนที่ทำเยอะจะมีความหวังมากกว่าคนที่ทำน้อยเสมอ โอเคไหมฮะทำยังไงได้ให้เราได้ทำงานตลอดแล้วคุณจะฮอตคุณจะไม่ท้อคุณจะตื่นเต้นนะครับ คนที่หลงป่าเนี่ยเขาไม่ได้ตายเพราะว่าขาดน้ำขาดอาหารขาดอากาศหรือขาดอะไรก็ตามนะครับ คนที่หลงป่าเนี่ยตายเพราะขาดความหวัง ชีวิตก็เหมือนกันครับจะก้าวหน้าได้นะครับต้องมีความหวัง มันถึงจะก้าวหน้าได้เพราะถ้าหมดหวังครับเราจะไม่มีความพยายามถ้าเราหมดหวังเราจะไม่ดิ้นรน แล้วสุดท้าย มันก็จะอยู่ที่เดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จง ขยันครับทำไงก็ได้ให้เราไม่ทำน้อยทำเยอะๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวชีวิตมีความหวังเอง นะครับก็4ข้อนะครับจะทำให้เราเอาชนะความท้อและอุปสรรคได้ สู้ๆนะครับ